เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทอง สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดมากที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวผม ครอบครัวผมมีกันอยู่4คน คือพ่อ แม่ ผม และน้อง ช่วงเช้าผมก็ไปทำงานตามปกติ งานของผมคืองานที่เกี่ยวกับอาสามูลนิธิแห่งหนึ่ง ส่วนพ่อผมก็เป็นรปภ.ของโรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านมากนัก แม่ผมกับน้องสาวก็อยู่บ้าน แม่เป็นแม่บ้านและดูแลน้อง ช่วงเดือนนั้นการใช้ชีวิตของครอบครัวผมก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติ จนอยู่มาคืนหนึ่ง ผมได้เลิกงานกลับมา เห็นพ่อแม่และน้องกำลังตั้งสำรับกับข้าวกันอยู่ ผมก็เลยแซวไปว่า แหม วันนี้ทำไมพ่อกลับมาไวจังครับ ปกติต้องเมาไปกับเพื่อนไม่ใช่เหรอพ่อ เออ วันนี้กูอยากกลับมากินเหล้ากินข้าวบ้างไม่ได้ไงวะ ทำไม มึงมีปัญหาอะไรวะ ไม่มีหรอกพ่อ ดีแล้วล่ะ กลับบ้านไวบ้างจะได้กินข้าวพร้อมหน้ากัน แล้วหลังจากที่ผมคุยกันเสร็จ ผมก็เตรียมตัวลงมานั่งกินข้าวกัน แต่ครั้งนี้พ่อพูดกับทุกคนว่า นี่ วันนี้พ่อมีของอร่อยมาให้กินด้วยนะเว้ย บอกเลยว่าอร่อยมาก มันไม่ได้หากินกันง่ายๆนะเว้ย <laughs> พอทุกคนได้ยินพ่อพูดแบบนั้น ก็หันไปมองหน้าพ่อกัน แล้วแม่ก็ถามพ่อว่า แล้วเอ็งไปเอาอะไรมาให้กินล่ะ เห็นถือมาตั้งแต่กลับมาแล้วเนี่ย ดูหวงจังเลย พอแม่พูดจบ พ่อก็ลุกเดินไปที่ตู้กับข้าว แล้วยกจานอาหารมาหนึ่งจาน ตอนนั้นสิ่งที่ผมเห็นอยู่ในจาน หน้าตามันดูน่ากินมากนะครับ อารมณ์เหมือนอาหารป่า เพราะมันมีกลิ่นที่หอม และหน้าตาแปลกๆ ผมจึงถามพ่อไปว่ามันคืออะไร พ่อไม่ตอบ แกได้แต่พูดว่า เออ พวกเอ็งกินไปเถอะ ข้ารับรองว่าอร่อย ข้าทำเองกับมือเลยนะเว้ย ไม่กินแล้วจะเสียใจ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า พวกเราไม่มีใครตักอาหารจานนั้นเลยสักคำ นอกจากพ่อเท่านั้น สรุปว่ากับข้าวมื้อนั้นเป็นมื้อที่อร่อยมากเลยครับ เพราะทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วอาหารของพ่อแกก็กินเกลี้ยงจานหมดไปคนเดียวเลยครับ หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันทำธุระส่วนตัว พอเริ่มดึกก็แยกย้ายกันนอน แล้วคืนนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่ประหลาดและน่ากลัวกับครอบครัวของผม กลางดึกของคืนนั้นผมได้ยินเสียงแม่ของผมร้องออกมาจากห้องนอน ผมตกใจเลยรีบวิ่งออกไปดู ปรากฏว่าสิ่งที่ผมเห็นที่อยู่ในห้องนอนของแม่ก็คือ บนที่นอนของแม่มันมีเหมือนคราบดินและคราบเลือดเลอะเต็มที่นอนฝั่งที่พ่อผมนอน แต่ตอนนี้บนที่นอนนั้นไม่มีพ่อของผมนอนอยู่แล้ว ผมตกใจเลยถามแม่ไปว่าแม่แล้วพ่อไปไหนล่ะพ่ออยู่ไหน แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแม่มารู้สึกตัวพอแม่จะไปเข้าห้องน้ำพอแม่ลุกขึ้นมาก็เห็นมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าพ่อเองหายไปไหน ในขณะที่เรากำลังงงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกันอยู่ เราก็ได้ยินเสียงดังโครมมาจากห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกของห้องนอน ผมรีบวิ่งออกไปดูที่ห้องน้ำ ผมต้องตกใจเพราะผมเห็นพ่อของผมนอนอยู่กับพื้นห้องน้ำแกนอนดิ้นไปมาแต่อาการดิ้นของแกเหมือนคนทำตัวเลื้อยไปมามากกว่าเพราะแกเหยียดแขนสองข้างไปข้างหน้าฝ่ามือประกบกัน ขาของแกเหยียดตรงแล้วลำตัวสะบัดหัวท้ายไปมา ผมกับแม่เห็นแบบนั้นก็ตกใจรีบวิ่งจะเข้าไปจับแต่พอผมกับแม่จะไปโดนตัวของแก แกก็ส่งเสียงร้องออกมาแปลกๆเสียงที่ร้องออกมามันคล้ายกับเสียงแมวขู่หรืองูอะไรประมาณนี้ ในตอนนั้นผมเดาไม่ถูกและก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของผม แกนอนดิ้นและทำท่าทางอยู่อย่างนั้น บางทีแกก็พูดออกมาว่า ร้อนร้อนมันทำกูแกพยายามที่จะเอาตัวเองไปชนถังน้ำเพื่อให้น้ำมันหกลงมาโดนตัวของแก แล้วเราสองคนก็ช่วยกันจับตัวแกแล้วช่วยกันลากแกออกมาจากห้องน้ำ แต่ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าพ่อของผมเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน แกฝืนจนตัวแกเริ่มแข็งเกร็งตาเริ่มเหลือกและน้ำลายเริ่มฟูมปาก ผมเห็นท่าทางจะไม่ดีผมก็เลยรีบโทรไปที่ศูนย์อาสาให้เอารถมารับพ่อของผมไปที่โรงพยาบาล แล้วระหว่างรอรถมารับ ร่างของพ่อผมก็เปียกไปด้วยน้ำแล้วแกก็หมดสติไป หลังจากนั้นรถที่ศูนย์ก็มารับพ่อผมไปส่งที่โรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาลหมอก็ตรวจเช็คร่างกายทุกอย่างของพ่อ มันก็ไม่มีอะไรผิดปกติแต่พอพ่อผมฟื้นขึ้นมาแกก็ไม่พูดอะไรเลย ได้แต่มองทุกคนด้วยสายตาที่โกรธแค้นอะไรสักอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่มันแปลกแปลกมากก็คือ แววตาของพ่อผมมันเป็นสีแดง แล้วเสียงลมหายใจของพ่อมันก็ดังแปลกๆผมถามหมอถึงอาการที่เป็นและผลตรวจหมอก็บอกว่าไม่มีอะไรที่ผิดปกติ ส่วนเรื่องตาสีแดงหมอให้รอดูอาการก่อน3วัน ถ้าไม่ดีขึ้นค่อยมารักษาเฉพาะทาง หลังจากนั้นเราก็พาพ่อกลับบ้าน พอพ่อกลับมาถึงบ้านแกก็เอาแต่นอนไม่พูดอะไรกับใครทั้งนั้น ข้าวปลาก็ไม่กินแต่สิ่งที่แกจะกินก็คือไข่ แต่มันคือไข่ดิบและเนื้อสดๆเท่านั้น ในช่วง2 วัน 3 วันนั้นผมกับแม่เครียดมาก เราดูแลพ่อจนไม่มีเวลาดูน้องสาวเพราะน้องของผมยังเล็กเราก็เลยให้น้องสาวไปอยู่กับป้าที่บ้านของป้าก่อน หลังจากนั้นไม่นานอาการของพ่อผมก็เริ่มแปลกมากขึ้นแกเริ่มที่จะไม่เดินแกเอาแต่นอนแล้วทำท่าเลื้อยไปกับพื้น แล้วที่แย่ไปกว่านั้นตามผิวหนังของพ่อมันกลายเป็นเกล็ดแห้งๆเหมือนเกล็ดงูพ่อพาไปหาหมอหมอก็หาสาเหตุไม่ได้ พ่อผมหยุดงานหลายวันจากอาการป่วย จนที่ทำงานเริ่มส่งคนมาตาม แต่พอเขามาเห็นสิ่งที่พ่อผมเป็นเขาก็พูดอะไรไม่ออกแล้วหลังจากที่พ่อผมป่วยทางที่ทำงานก็ให้พ่อผมยุติการทำงาน แต่อาการของพ่อยิ่งหนักขึ้น จนคืนหนึ่งเราต้องจับพ่อมัดแล้วรีบเอาตัวส่งโรงพยาบาล ในคืนนั้นพ่อมีอาการคลุ้มคลั่งเลื้อยเข้าห้องน้ำแล้วเอาหัวตัวเองจุ่มลงไปในถังน้ำ พ่อถอดเสื้อผ้าออกจนหมดแล้วเราก็ต้องตกใจอย่างมากเพราะตามผิวหนังของพ่อมันขึ้นเป็นเกล็ดเหมือนงูทั้งตัว ผมและแม่เห็นแบบนั้นทำอะไรไม่ถูกรีบโทรหาที่หน่วยเหมือนเดิมแล้วก็นำพ่อไปส่งที่โรงพยาบาล พ่อไปถึงคุณหมอคุณหมอก็จับพ่อผมตรวจและมัดไว้กับเตียง แต่ครั้งนี้พ่อมีอาการเกร็งจนเส้นเลือดฝอยในสมองบางเส้นแตก จนในที่สุดพ่อผมก็กลายเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้าย แล้ววันที่พ่อของผมออกจากโรงพยาบาลก็เป็นวันเดียวกันกับเพื่อนของพ่อที่ทำงานด้วยกันเสียชีวิต แล้วแม่ก็ได้ไปงานศพนั้นแล้วทุกอย่างก็กระจ่างกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับพ่อของผม เมียของเพื่อนพ่อเล่าว่า ในช่วงเวลาที่พ่อหายไปจากบ้านของเพื่อนคนนี้ทางบ้านเพื่อนก็ไม่รู้เลยว่าพ่อของผมป่วยหนักขนาดนี้ แต่เพื่อนพ่อมีอาการป่วยหนักเช่นเดียวกัน ผมขอใช้ชื่อว่าลุงเบิ้มนะครับ เมียแก่เล่าว่าลุงเบิ้มมีอาการแปลกๆเหมือนคนหลอน นอนตอนกลางคืนก็ส่งเสียงร้องแปลกๆแล้วก็มักจะเข้าห้องน้ำเอาหัวตัวเองจุ่มลงไปในถังน้ำแล้วก็จะบ่นว่ากูร้อนกูร้อนมันทำกูเป็นอย่างนี้อยู่สักพักจนอาการหนักขึ้นตามตัวเริ่มเป็นเมือกเมือกเหมือนเอาตัวเองไปแช่น้ำมันมา แล้วก็จะหลอนบอกว่ามีผีมาเกาะที่หลังบ้างเกาะที่บ่าบ้าง แล้วจนวันหนึ่งกลางดึกลุงเบิ้มแกเอาน้ำมันก๊าซกอกปากตัวเองพอเช้ามาเมียแกก็ออกมาเจอลุงเบิ้มนอนตายอยู่ที่หน้าบ้านตรงพงหญ้าแล้วในปากก็มีคราบน้ำมันอยู่ด้วย แล้วตามผิวหนังก็เป็นเกล็ดเหมือนงู แต่ในขณะที่แม่คุยอยู่กับเมียลุงเบิ้ม ก็มีเพื่อนพ่ออีกคนนึงเดินเข้ามาคุยด้วยแล้วแกก็พูดว่า ก็กูบอกมันแล้วว่าอย่าไปฆ่ามัน งูตัวนั้นอาจจะเป็นงูเจ้าที่เพราะมันตัวใหญ่มากเตือนแล้วก็ไม่ฟังตีมันยังไม่ทันตายดันเอาไฟไปเผามันอีกเฮ้ยเวรกรรมจริงๆพวกมึงเนี่ย ใช่ครับพ่อของผมกับลุงเบิ้มแกไปตีงูเจ้าที่จนตาย แล้วก็เอามาทำอาหารกินกันสองคน เพราะในกลุ่มเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่มีใครกินด้วยและเห็นด้วยเลยกับสิ่งที่ลุงเบิ้มและพ่อของผมทำ ในที่สุดผมกับแม่ก็ต้องพาพ่อมาจุดธูปขอขมาตรงที่ลุงเบิ้มและพ่อเจองูแล้วตีตายตรงนั้น แล้วปัจจุบันพ่อของผมแกก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แต่ก่อนตายพ่อผมก็เริ่มเป็นอัมพาตติดเตียงตามร่างกายของพ่อก็เป็นเมือกและผิวหนังเป็นเกล็ดส่วนแววตาสีแดงมันก็หายไป ผมมาคิดย้อนดูว่าถ้าวันนั้นผมกับแม่กินอาหารจานนั้นเข้าไป มันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของครอบครัวผม ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของผม ทุกอย่างมันพิสูจน์ไม่ได้แต่ผมก็ขออโหสิกรรมกับดวงวิญญาณงูเจ้าที่ตัวนั้นด้วยนะครับ ชบาแก้วขอขอบคุณคุณกิตเจ้าของเรื่อง